วันนี้นะครับเราจะทำ challenge ตามคำขอนะครับ นั่นก็คือให้ผมปลอมเป็นขอทานนะครับ ใช่เราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน แน่นอนว่าการปลอมเป็นขอทานนะครับ ผมเพื่อไปขอตัวชาวบ้านชาวช่องเขา และที่สำคัญเมื่อเขาให้ตัวเรามาแล้วเนี่ย เราจะให้ตัวละครเขาคืนเป็นเท่าตัวนะครับ แน่นอนว่าถ้าเขาให้สีเหลืองมาเราจะให้สีแดง เขาให้สีแดงมาเราจะให้สีม่วง หรือเขาให้หลายๆตัวเราก็จะให้สีม่วงไปเลย ถ้าเขาให้สีม่วงมา เราก็จะให้สีม่วงกลับไปอีก ก็คือระดับความแรที่มันเรียงขั้นกันนั่นเองนะครับ จะตึงขนาดไหนไปดู และก็ตัดเข้ามาในเกมกับการขอทานอันสุดตริง แน่นอนว่าผมจะพิมพ์ไปว่า ขอตัวหน่อยครับผมไม่มีตัวเล่นเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมขี้เกียจที่จะเปลี่ยนตัวเป็นเบคอนอีก ID นะครับ ผมขี้เกียจย้ายของไปเอาง่ายๆ ผมก็เลยทำการที่ใช้ ID หลัก เพื่อเป็นปลอมเป็นขอทาน แล้วก็มีเจ้าถิ่นขอทานเจ้าถิ่น <laughs> เฮ้ยขอทานเจ้าถิ่น น้องกบเขียวขอทานเจ้าถิ่นนะครับ เราจะเป็นขอทานมือสมัครเล่น vs ขอทานเจ้าถิ่นไอ้เชี่ยดูชื่อกูก็อยู่ข้างบนเลย <laughs> เชี่ยแม่งไม่เนียนเชี่ยเลยเลยนะครับ แน่นอนว่าเราจะทำการพิมพ์ ขอตัวหน่อยครับบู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 แน่นอนนะครับผมการขอตัวแบบนี้ มันเป็นอะไรที่ นะฮะพื้นฐานการขอตัวมากๆ ใช่ก็ทุกคนก็พิมพ์เมืองแบบนี้ว่าต้องขอแบบไหนใช่เราก็ทำการขอตัวเข้าไปเรื่อยนะครับผมขอหน่อยครับ ไม่มีตัวเล่นเลยครับ ขออะไรก็ได้นะครับผม ถ้าขอให้ผมมา ผมจะเทศคืนเขาแบบเท่าตูดจริง ๆ นะครับผมเท่าตัวแบบเท่าเท่าเลย ผมไม่รู้จะเท่ายังไง แต่เท่าที่จะให้ได้นะครับ มีคนมาถามผมว่าผู้เล่นใหม่จริงปะเนี่ยทำไม win rate มึงเยอะแท้นะ <laughs> win rate แม่งโคตรเยอะนะครับ win rate 700กับเพชรอีก70,000ป้าไปแล้ว ขอตัวหน่อยครับ เอาพิมพ์ไปแบบนี้ยังไงฮะ stun แดกเลยทีเดียว ผมจะจำชื่อเขาไว้บนนี้นะครับ PAKIN เนี่ย ผมจะจำชื่อเขาไว้ ถ้าเป็นอย่างนั้นผมจะ trade คืนเขาไม่ได้นะ เอ้า ขอตัวหน่อยฟรักนี่มันขอทานเจ้าถิ่นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ ไม่มีอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะ <laughs> เขาคงถามว่าไม่มีอะไรพ้องมีเพชรตั้ง70,000นะฮะ กรัมเหมือนกันฟรัก นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่มันสมาคมปั่นแห่งประเทศไทย ไม่ได้เราจะปล้นตัวนายไม่ สนับสนุนโดยบิวปากรช็อปจังหวะนี้ร้านบิวปากรอัปเกรดส่งแบบกล่องจดหมายได้แล้วนะครับทุกคนรวดเร็วทันใจหายห่วงกันเลยทีเดียว และที่สำคัญมีบริการใหม่ๆเข้ามาด้วย กับการปรับแต่งลดราคาสินค้าลงแบบเยอะมากๆ ก็ตัวละครถูกลงนะครับผมสามารถจับต้องจับตูดได้กันเลยทีเดียว หลายตัวนั้นถูกลงมากๆกันเลยทีเดียวครับ และบริการ ID ไก่ต่างๆ ก็ยังมีเหมือนเดิม Blox Fruits และ Toilet Tower Defense และบริการเพชรซิม 99 ก็ยังเหมือนเดิม รับประกันการขายมาแล้วเป็นแสนชิ้น เขาจะโกงเกรียนคุณทำไมว่าไหม และจังหวะนี้เราก็เอ้าคนเดิมเทศมาอีกแล้ว จะบอกว่าจังหวะนี้ก็หาขอทานต่อไปแต่ไม่ใช่นะฮะ ให้จริงอ่ะไหนนี่มันตัวระดับกีกี้ระดับ rare สีฟ้า and ระดับ rare ฟ้า และมี epic ไปด้วยนะครับ <laughs> กี่ตัววะเนี่ย1 2 3 4 5ตัวนะครับถ้า boost เข้าไปน่าจะเป็น godly ได้อยู่ เฮ้ยตัวเราหมดแล้วถามจริงจริงปะเนี่ย ขอบคุณนะครับตัวหมดแล้วแล้วมันงอกออกมาจากไหนอีก2ตัว นี่มันโคตรกี้อีสปอร์ต เอาละครับผมเราจะมาอัพรางวัลให้กับคนใจดีกันดีกว่านี่คือทดสอบสังคมในเกมการให้เป็นสิ่งสำคัญแต่ถ้าให้หมดตัวก็ไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะว่าเราไม่มีเล่น <laughs> เอาละครับตัวเราอ่อนไม่เป็นไรฮะตัวนายจะโหดได้อีกไม่ช้า3 2 1โอ้โหเห็นชื่ออันดับที่2เลยครับผมตั้งแต่ให้เยอะ และเราจะให้ตัวโหดกับนายในการอัปเกรดเมื่อกี้ประมาณ7ตัวนี่เลยครับระดับกอรีม่วงครึครึ ม่วงอีคืออีไต มาแล้วฮะ นิ่งเลยฮะ ฮะเป็นคำตอบที่ ฮะ <laughs> ฮะแล้วไงต่อเฮ้ยเร็วๆเราต้องไป เทกับคนอื่นอีกนะฮะตัวฟ้าเลยนั่นน่ะเราก็ทำการขลิง Ultimate Drillman ให้เขาไปเลยนะครับนี่ฮะนี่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 แต่ตัวนี้ไม่ให้อ่ะนะตัวนี้ขิงเฉยๆว้าวโอ้โห โอ้แต่เขาก็บอกว่าใช่พี่ไก่หรือเปล่าว่าไม่ใช่ครับตัวปลอมนะครับผมเฮ้ย โอ้โห แบบนี้ส่ง Ultimate Drillman ไปปุ๊บรู้ได้ทันทีเลยและผมก็ไปขอทานต่อครับผมขอทานแบบต่อเนื่องเรามาดูกันว่าจะได้อีกหรือเปล่า เอาละครับอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีม่วงนี่ผมเทศนี่มีแห้งเลยนะ <laughs> ใจเย็น ขอตัวหน่อยได้ไหมขอได้หรือเปล่า ขอตัวหน่อยได้ไหมเธออ้าวไปเศษแบบไรใหญ่ๆผมครับผม และก็หาต่อไปครับกับบุคคลใจดีที่จะได้รับรางวัล2เท่าตูดของเรานั่นเองมาแล้วฮะอีกท่านหนึ่ง มาแล้วครับโอ้โหแคนเซิลติดพอดีเฮ้ยนี่มันไก่อีสปอร์ตเจ้าถิ่นคอตัวเหมือนกันเลย <laughs> เราเจอเจ้าถิ่นเหมือนกันเลยอ่ะเราก็ขอเหมือนกันเราก็แบบขอกันเองได้ไหมเออเราขอทานแล้วมาขอกันเองอะไรเงี้ยเออโคตรตึงเลยนะพี่ไก่ขอตัวหน่อยนะครับพี่ถึงผมมันจะไม่ไก่แต่ผมก็ขอตัวหน่อยครับพี่เฮ้ยเทศมาของจริงว่ะพี่ KFC ขอได้หรือเปล่าตอนนี้ผมไม่มีตัวเล่นเลยครับพี่ เฮ้ยเอาจริงดินี่มัน toxic นะครับผมบอกผมเลยว่าตัวนี้ตึงมากๆพอๆ godly นะฮะ ก็คือระดับม่วงก็ ระดับม่วงนะฮะ exclusive เราจะอัพไปอีกขั้นหนึ่งก็คือระดับ god เลยแล้วกันนะครับผม god อีกแล้ว god เยอะเกินเอ้ยเอ้ยคำตอบน่ารักจริงๆขอหน่อยครับเย่กันเลยทีเดียวผมจะทำการอัปเกรดของให้กับเขานะครับพอดีจำชื่อเขาได้ ใส่ไปเลย นี่ YQ นะครับตัวนี้ใช่เลย แค่พิมพ์2ตัวก็เจอแล้วนะฮะ และผมก็ทำการอัปเกรดของรางวัลให้กับเขาแล้วกดไปเลยครับจังหวะนี้ ถึงกับอึ้ง หือ อะไรเนี่ย ผมก็เลยพิมพ์ไปอีแต่ไม่ติดนะเป็นภาษาอังกฤษฟักเฮ้ย ผมก็เลยทำการย้ายเซิร์ฟดีกว่าเพราะเริ่มไม่เนียนแล้วเรามากับเซิร์ฟที่2ครับกับขอทานข้ามเซิร์ฟนะฮะ ขอทานในเซิร์ฟที่2นั่นเอง ขอตัวหน่อยครับไม่มีตัวเล่นเลยอะไรก็ได้ตอนนี้ได้หมดนะครับพอดีไม่มีอะไรเลยไม่มีดูดิช่อง1 2 3 4 5ของผมอะไม่มีอะไรเล่นเลยครับผมนี่ซึมเศร้าเลยเนี่ย นะฮะ5ช่องของผมมันว่างเปล่ามาแล้วคนแรกว่ะเอาเรื่องนะครับคนนี้จะให้อะไรสำหรับเรานะครับผมเฮ้ยเหลืองมา2ตัว โอ้โหเหลืองอัปเกรดก็ได้แค่แดงนะครับนั้นแต่ก็ไม่เป็นไรครับเราอาจจะให้แถมเข้าไปนิดนึงแต่ตอนนี้ เอาเหลืองก่อนก็ได้ <laughs> ให้มาเท่านี้ผมก็จะให้อีกเท่าหนึ่งนะครับ ก็ตึงเมื่อกี้จำชื่อเขาได้พอดีนะฮะจำชื่อเขาได้พอดีตลอดก็คือต้องมองชื่อไว้ด้วย <laughs> ถ้าไม่งั้นเทรดคืนไม่ได้แน่นอน มาครับเทรดคืนไปฮะ และ ก็เอาตัวไปให้เขาเลยนี่ตัวใหม่สุดสิ่งจริงกับเราตัวแดง2ตัวก็กระไรอยู่นะครับเอาตัวไหนให้ดีวะ เอ้าเขาให้มาเพิ่มอีก2ให้ตายเถอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมถือว่าเจ้ากันไปแล้วกัน <laughs> อะไรกันเนี่ยเหมือนบัตรแรกยังไงไม่รู้อะเฮ้ย และจังหวะนี้จะขอทานก็เป็นแลกทานกันแล้วล่ะครับก็ไม่เป็นไรขอทานต่อไปนะฮะถึงว่าเราจะเป็นขอทานมืออาชีพก็ตามนะครับตอนนี้ เราจะเป็นขอทานมิจฉาชีพแทนนะ <laughs> ปล้นแล้วไม่คืน เอาละครับขอตัวหน่อยครับไม่มีตัวเล่นเลยครับพี่หน้ารอทั้งหลายเฮ้ยหัวเบคอนต้นกันเลย ฮะผู้ที่อะไรลิพัน มาครับขอตัวหน่อยครับพี่ขอหน่อย ยืนทำอะไรกันเนี่ย ผมแค่ขอตัวสักตัวได้ไหมครับพี่ ขอแบบเบิ่มๆอ่ะตึงๆสักตัวได้ไหมผมจะเอาไปแอคสาวครับพี่ มีหรือเปล่าเฮ้ย มึงมีเพชร79,000จะมาขอตัวกี่กี้เนี่ยถามจริง
ไอ้สัส
<laughs> เขาเฮ้ย ได้ดิโอไฮโยโกไซมัส เป็นอะไรขออะไรกันดิ ผมจะให้นะพี่ผมจะให้ เกรนี่แหละเฮ้ยอะไรตกใจเลย ในตาฝาดหรือเปล่านี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเทรดมาแล้วครับแต่ละคนนี้ อ้าวมาเขียวมาบานครั้งเลย เขียว3ตัวนะครับถึงกับซีดกันเลยทีเดียว เฮ้ยเอาจริงดิให้พิมพ์มาขอตัวก็ให้เขียวกันแล้วนะครับแบบง่ายดายแต่เขียวนี้จะอัปเกรดอะไรให้กับเขานะฮะก็อัปเกรดได้ประมาณแดงแล้วกันนะครับ เฮ้ยพอดีจำชื่อไว้ได้นะจำชื่อไว้ได้ทุกคนที่เทรดนะ <laughs> ต้องดูก่อนไม่งั้นเทรดคืนไม่ได้นะครับ มาฮะแต่ตัวนี้จริงๆก็ต้องเหลืองนะแต่ว่าเราควรที่จะให้ที่มันมากกว่านั้นนะครับ นั่นคือเอาแดงไปด้วยถือว่าเจ้ามากๆ FC ไอ้อีโอ้ และหลังจากนั้นเราเจอ FC ปั่นประสาทเรา แล้วก็เลยทำการที่จะ trade ที่ไม่ใช่ FC ก่อน ตอนนี้ขอตัวหน่อยไหนมีตัวเล่นเลย ได้ไหมนาย นายจ๋า เราไม่มีตัวเล่นน่ะนาย ขอหน่อย <laughs> ถ้าวันนี้คนก็ให้กันทั่วดิฟะนะฮะเขาเรียกว่าสังคมเกมแห่งมิจฉาชีพนะครับ ให้ตัวแล้วบิดเลยไม่คืนนะฮะ <laughs> ให้เจอ2เท่านะครับผมบอกคำเดียวว่าบิดอย่างเดียวบิดคมๆ เอาละฮะขอได้ไหมนาย อีเรานี่แบบเราไม่มีตัวเล่นเลยนะนายเราเห็นตัวแดงนายนี่เราแบบ ตื้นตันใจจริงๆอ่ะโอ้ ไม่นะนาย จะทำอะไรยังไงกับเราอย่างนี้ได้ไงมาละตัวนี้ตัวแดงเลยว่ะเอาสุดครับคนนี้ขอตัวได้หรือเปล่า หรือว่านายจะมีตัวแดงแต่เราก็มีตัวเหลืองนะเรามีทุกไซส์ ดูเขาเรียกว่าเหลืองแดงเขียวไม่มีหมดอ่ะโอ้โห common ชิปถ้าคุณผู้เล่นใหม่ที่จะเอาไปทำอะไรได้วะเนี่ยเฮ้ยนะฮะดูว่าตัวสปิเกอร์แมนตัวแรกยังโหดกว่าให้ตาย และเราก็ทำการ trade คืนให้กับเขา แบบสุดติ่งนะครับผม เฮ้ยถือว่านาย trade มาให้เราแล้วนะ เราก็จะ trade คืนนายแบบหลายเท่าถือว่ามันจะไม่กี่เท่าก็ตามแต่สำหรับตัวกิกกี้ของนายนายก็ควรจะรับตัวนี้ไป เมื่อกี้อะไรนะ common เอ้าอัพเป็น mythic เฉย ไปได้ยังไง และเราก็ทำการขอตัวต่อไปเขาคงงงอะไอเชี่ยนี่มันจะให้2เท่าแน่เลยวะขอ trade มาใหม่ได้ไหม เราเดาเลยครับว่าเขาจะให้ตัวแดงเราแต่เรายังก่อนตอนนี้ เฮ้ย EXC ถามจริง โอ้บ้าน่ะก็รีเหรอก็รีมาดิแห้งเลยนะเฮ้ยขอได้ไหมอ่ะ ถามจริง ถามจริงตอบตรง จริงหรือเปล่า ได้พี่ฮะ ฮะ <laughs> ใจเย็น ได้เหรอ จริงอ่ะนี่มันก็รีเลยนะแบบฟรีๆได้จริงเหรอ นี่มันก็รีระดับนี้ต้องอัพไปแบบ ไฮปง hyper นะฮะ ได้ไปแบบหลายเท่าก็จะพวก engineer จริงดิเฮ้ย ฟรีนะ ฟรีนะเนี่ย ผมเรียนอีกยาวเอ้า ไม่ได้เล่นแล้วเหรอ เอ้า อะไรอ่ะ ไม่ได้เล่นแล้วเหรอเนี่ย เป็นไปได้ยังไงให้ฟรีเลยเหรอถ้าผมจะส่ง engineer ไปตอนนี้เขาก็น่าจะเป็นการที่ trade ไม่จริงนางอะนะ เราขออนุญาตบิดเขาเลยแล้วกัน ผมเคยเกิดอะไรที่กับ2,000เฮ้ยใช่เปล่าเนี่ย พี่ไม่ใช่นะพี่ไม่ใช่นะน้องจำผิดคนหรือเปล่า 2,000 นี่ไฮปุง hyper เพียบเลยนะน้อง น้องนี่ hyper น้องหายไปไหนหมด เฮ้ยรู้จักกันเลยรู้จักกันได้ไง เราไม่รู้จักกัน เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเนี่ย ตัวปลอมตัวปลอม อะไรอ่ะเดี๋ยวดู trade ตัวปลอมแล้วจะรู้สึกยังไงครับนี่ตัวปลอมแล้วเนี่ย แล้วก็เริ่มการที่จะเรง engineer ให้กับเขาแถมติดลายเซ็นไปด้วยละกันนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นเขารู้สึกไม่คุ้มค่ากันเลยทีเดียว เอาจามจริง ให้จริงปะเนี่ย ให้เลยอะนะ แล้วก็ให้มาเลยครับแบบงงๆ และหลังจากนั้นผมก็ทำการที่จะ trade คืนให้กับเขาไปครับ แต่เขานั้น ดันไม่เปิด trade ซะงั้น ผมก็เลยทำการที่จะจิกเขาไปรัวๆ และเขาก็ไม่เปิด trade ให้กับเราครับ ผมก็เลยพิมพ์ไปว่า เปิด trade ได้หน่อยดิ เรา trade ไม่ได้อะเอาละครับ ตอนนี้เขาจะเปิด trade ให้เราหรือเปล่าครับ มาดูกัน เอาละฮะปึ๊บปึ๊บ ยังไม่ได้คือเปิด trade ให้พี่หน่อย พี่จะให้ตัวคืนเท่าตัว เท่าตัวนี่ก็แบบหลายอะหลายเท่าจริงๆนะครับ นั่นคือ engineer ลายเซ็นไปเลยนะครับผม สุดตรึง มาแล้วฮะจังหวะนี้นิ่งกิฟยังไงเราจะพิมพ์อะไรมา ไม่เอาพี่ฮะ ถามจริง ไม่เอาเหรอ อะไรเนี่ย คือแจกฟรีไปเลยไม่เอานะ พี่นะ อะไรอ่ะ เป็นไปได้ เอาไปเถอะขนาดนี้ ต้องเอาแล้วรับหน่อย ว่าน่ะ ไม่รับเฉย เขาบอกให้ผมไปแจกคนอื่นดีกว่านะครับ ผมก็เลยโอเคและขอบคุณเขาไป มา เดี๋ยวเรามาแจกตัวที่เขาให้กันดีกว่าครับ ว่า ใครจะใช้ประโยชน์ได้กับมันได้บ้าง แน่นอนเป็นเผ่ามนุษย์เงือกได้ใช้ประโยชน์ได้กับมันแน่นอนนะครับ แต่ ไอ้ปลาหมึกปุ๊บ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 นี่เอาไปทำอะไร และหลังจากนั้น เราก็ทำการเจอผู้โชคดีที่จะให้ตัวละครนะครับผม คนนี้เลย ดูท่าทางที่จะไม่มีตัวเล่นพอดี และที่สำคัญเลยก็คือ เราจะสานต่อเจตนารมณ์ของเขา นั่นคือกอดฟรีแถมรวมแรงหนึ่งตัว และที่สำคัญนั้น เราจะทำการให้ตัวอื่นไปด้วยกรีนเลเซอร์อีกหนึ่งตัวครับ เราให้ เดี๋ยว อันนี้เราจะเป็นคนให้นายไม่ใช่นายให้เรา อันนี้ให้จริงๆนะฮะ บ้าไปเลี้ยวใจะเย็น นะครับตอนนี้กำลังเจรจากันอย่างดังนมนะฮะ อะไรอ่ะ ทั้งตัวเรามีแค่นี้ไม่เอา ไม่เอาอะไรเราจะเทรดสวนนายเนี่ยนายไม่เอาได้ไง ให้ตายเถอะ เอาเก็บ เราให้ฮะ อะไรกันนี่ และเขาก็ให้กิกกี้มาอีกหลายตัวละครกันเลยทีเดียว ผมเห็นจึงต้องกุมขมับ เพราะว่า กระเป๋ามันจะเต็ม เราก็เจรจากันพักใหญ่ จะไม่รู้จะจบยังไง ผมก็เลยคิดว่าผมจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เขารู้ว่าเอาไปเถอะตัวผมเยอะอะไรเงี้ย เฮ้ย เอาเถอะเถียงกันแบบนี้ประมาณ 80 ชั่วโมงแล้วนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจจะทำการยิ่งใหญ่มาควบคุมความเป็นพ่อเป็นใหญ่ยิ่งอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือทำการขิงเข้าไปนะ ขิงแล้วอะไรก็จบด้วยขิงตลอดนะครับ แน่นอนผมจะขิงตัวเข้าไปเสร็จพอขิงเสร็จแล้วเขาก็ต้องรับตัวผมแน่นอนเอ๊ะเป็นไง จบเกมนะฮะ เกมอีสปอร์ตเกมดีเกมดัง เราแจกให้แล้วนะครับผม ไม่ได้บิดนะเฮ้ย Jinkung ช็อปเว็บของกับผมเองนะครับ คือเป็นเว็บสุ่มล้วนๆมีแต่สุ่มเท่านั้นนะและจังหวะนี้นะครับผมก็มีรางวัลใหญ่อย่างดิวแมนอัปเกรดก็ซูมเข้าไปที่ด้านซ้ายหน่อยนะครับ และที่สำคัญนะครับ โค้ดแจกฟรีเนี่ยโค้ดสุ่มฟรีแจกทุกวันเลยนะครับผมก็คือทุกวันที่ผมจะว่างโค้ดนั่นเองนะฮะและใครทันก็ทันนะครับ แต่ละ1โค้ดเนี่ยมีมูลค่าสุ่มถึง 10 ครั้งกันเลยทีเดียวครับผมก็แน่นอนว่าโค้ดหนึ่งเนี่ยสามารถสุ่มได้ 10 ครั้ง และที่สำคัญเลยเนี่ยมูลค่า 100 นะครับใส่โค้ดยังไงอ่ะถามกันมาเยอะมาก ก็แค่เข้าไปในที่เว็บไซต์นะครับผมกดมุมบนที่คุณสมัครไว้ใช่ป่ะมันจะมีชื่อ Account อยู่ใช่ไหมกดตรงชื่อ Account นะครับก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะครับนี่แลกคูปองนะครับเข้าไปที่ล่าแลกคูปองแล้วปุ้ยแล้วก็ใส่โค้ดแลกของรางวัลได้เลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนลืมบอกไปว่า เมื่อสุ่มได้ตัวละครแล้วก็มารับหน้าเฟซเหมือนเดิมนะครับถ้าใครที่แชทไม่ได้เนี่ยก็เม้นไว้ที่ล่าสุดของที่ผมโพสต์เนี่ยแนะนำนะครับห้ามแจก ID เว็บเด็ดขาดถ้ามีคนอื่นมารับรางวัลแทนคุณและคุณเป็นเขาเรียกว่าตัวจริงรับคนที่สองเนี่ยคุณจะไม่ได้รางวัลนั้นเลยนะครับผม